สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้บ่าวแซมสิพามากินหมึกม่วงส้มๆพี่น้องนี่ สดๆเลยครับนี่ เกลือแก้วแซ่บๆพี่น้องเผ็ดๆหวานๆพี่น้องมาครับกินนำกันครับ เห็นบ่พี่น้อง สดๆเลยพี่น้อง นี่ เห็นบ่ครับ ผ่าเครื่องเลยห้องพี่น้อง นี่ ผ่าเครื่องเลย เดี๋ยวมาแช่น้ำก่อนพี่น้องล้างโอนยางออกก่อน นี่พี่น้อง ล้างยางออกแล้วครับมา พี่น้องเห็นบ่ เป็นจังได๋พี่น้องเสียงมันบ่ค่อยชัดปานใดพี่น้อง นี่เห็นบ่ อ่ะ โอ้ทำได้ไรได้พี่น้องตอนนี้ พี่ยั่วๆเลยครับยั่วๆมาพี่น้องคำยังไงครับ ว้าย อืม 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 แซ่บแซ่บพี่น้อง อืม ผักบุ้งกรอบพร้อมพี่น้อง อืม เข้ากันดีไปยังพี่น้องกับแจ่ว พี่ โอ้ ยั่วเลยครับแบบนี้ ผ่าเครื่องพี่น้องบักม่วงน้อยครับ ซื้อยังดอกมันหน่วยน้อยเอิ้นว่าบักม่วงน้อยโลดล่ะ นี่พี่น้อง บ่เว้าหลายใจห่างพี่น้องมาคำที่สองพี่น้อง อื้อหือ อืม แซ่บครับพี่น้อง อืม ตัวพี่น้องตัว อืม นี่มะม่วง โอ้ นี่พี่น้อง ปาดเอาสดๆเลยพี่น้อง ผ่าเครื่องพี่น้องบัด บ่พี่น้อง นี่ในมันพี่น้องบ่ได้เข้าแกนเด้ครับ หยิบในมันออกพี่น้องบัด นี่ แล้วก็แช่น้ำก่อนพี่น้อง ล้างยางออกก่อน อืม ในมันออกพี่น้อง ยั่วพี่น้องอีกแล้วมื้อนี้ มาต่อพี่น้องพี่เนื้อใหญ่แห้งพี่น้องพาเครื่อง พี่เจียวโอ้ยั่วๆเลย คนดียังพี่น้องเจียว แซ่บพี่น้องหวาน หวานนัว เผ็ดพร้อมพี่น้องมา อืม อืม เนี่ย แซ่บพี่น้อง เตี้ย สอบอยู่อยากน้ำล่ะครับแบบนี้ เอ้บอกว่าจงในเด้อจงในเด้อจะกินไปผู้เดียวเด้อว่าซั่น สอบอยู่ก็ได้พี่น้อง มาพี่น้อง อืม แซ่บพี่น้อง อืม ก้อนต้มนี่ พอดีกินเลยพี่น้อง ส้มแซ่บครับ บ่ได้คือบักม่วงน้ำดอกไม้ได้ครับอันนั้นส้มอู้ส้มแปะตายเค็ดเจียว อันนี้ส้มพอดีพี่น้อง พี่กับเกลือแก้วนี่สุดยอดเลย หอมพร้อมบักม่วง พี่ มาครับพี่น้อง ต่อครับ อืม คำตายพี่น้อง ไปอ้างพี่น้องโดนไปจีบาป แซ่บมากพี่น้อง ไปเลยครับสวัสดีครับพี่น้อง